สวัสดีค่ะทุกๆท่าน เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วคุณนกได้เล่าสู่กันฟังถึงตอนที่ ได้โทรติดค่ะ ได้โทรติดต่อกับศูนย์เพื่อความเพื่อขอความช่วยเหลือใช่ไหมคะ ศูนย์ เมื่อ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 ได้รับสายคุณนกแล้วใช่ไหมคะศูนย์เขาก็เห็นว่าคุณนกเศร้า แล้วคุณนกก็ร้องไห้ด้วยจ้ะ ร้องไห้ด้วยคือตอนนั้นคุณนกต้องยอมรับเลยนะคะว่า มันกั้นไม่อยู่จริงๆอ่ะ มันความทุกข์ ต้องใช้คำว่าความทุกข์ที่เกินทนของผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะของผู้หญิงไทยคนหนึ่งอ่ะที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ ที่พึ่งของเราก็คือ คุณสามีใช่ไหมคะแต่ว่าคุณอดีตสามีแล้วเขา เขาคือพูดง่ายๆก็คือเขาต้องการเปลี่ยนผู้หญิงเนาะคือเขาไม่ต้องการเราแล้วอะ เราก็ ไม่มีที่พึ่งแล้วมัน คือสุดๆแล้วอะ ของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อโทรไป ขอความช่วยเหลือที่ศูนย์นะคะ ศูนย์เขาก็เลยบอกว่า คุณนกต้องการความช่วยเหลือไหมคุณนกบอกว่าต้องการความช่วยเหลือ เขาก็เลยถามคุณนกว่า จะให้เขาติดต่อตำรวจไหม คุณนกบอกก็โอเคอะไรเงี้ย ตอนนั้นคุณนกก็ไม่รู้จะทำยังไงกับ เมื่อเขาบอกว่าจะติดต่อตำรวจก็ติดต่อไปอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเขาก็บอกว่า ถ้างั้น เดี๋ยว เขาเดี๋ยวตำรวจเขาติดต่อตำรวจแล้วแต่เดี๋ยวตำรวจจะมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะคะคุณนกก็โอเคหลังจากคุยกันเสร็จใช่ไหมคะก็วางสายคุณนกก็เข้าบ้าน เข้าบ้าน ตอนนี้เสื้อผ้าของคุณนกอะค่ะ มัน ถูกถูกกองไว้อยู่หน้าบ้านแล้วว่างั้นเถอะมันอยู่ที่ระเบียงระเบียงบ้านแล้ว เพราะว่า คุณอดีตสามีคือเขา ไล่เราแล้วเขาไม่ยอมให้เราอยู่บ้านแล้วใช่ไหมคะ คุณนกก็เลย เข้าไปนั่งรออ่ะแต่ตอนนี้ คุณนกก็ ขออ่ะ ขอขอ ขอ ทิ้งไอเหตุการณ์ไอ้ที่ที่ ที่ที่ตำรวจจะมาเนาะ ขอเล่าขอขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึง เกี่ยวกับลูกลูกชาย ลูกชายของคุณนกนะคะเขาก็อยู่ที่โรงเรียนรู้ใช่ไหมคะเขาเริ่มไปเรียนตั้งแต่เดือนมีนา แล้วก็เดือนเมษา พอเดือน หลังจากหย่ากันเลยใช่ไหมคะ หย่ากันแล้วก็ หลังจากที่ รอ รอวัน วันที่จะย้ายย้ายออกไปอ่ะ อืม ลูกชายลูกชายก็จะจบภาคเรียนพอดี จบภาคเรียนเดือนพฤษภา พฤษภาวัน วันวันที่เก้าคุณนกจำได้เนาะวันที่เก้า เขาก็จะมีหนังสือมาถึงผู้ปกครอง มาถึงผู้ปกครอง เด็กประเทศสวีเดนนะคะ ภาคเรียน ก็จะมีสองภาคเหมือนเมืองไทยค่ะ ภาคภาคสุดท้ายเนี่ยคือภาคใหญ่ใช่ไหมคะ มันจะเด็กมันจะจบภาคเรียนเดือนพฤษภาใช่ไหมคะเขาจะมีหนังสือมาถึงผู้ปกครอง ให้ปกครองเนี่ยไปเข้าโบสถ์ คือพอจบภาคเรียนแล้วเด็กทุกคนจะต้องเข้าเข้าโบสถ์ใช่ไหมคะแล้วผู้ปกครองผู้ปกครองก็จะต้องไปด้วย คุณนกกับ อดีตสามีก็ไป ไปในฐานะผู้ปกครองก็เข้าโบสถ์นะคะ นั่นเป็นครั้งแรกที่มาอยู่ประเทศสวีเดนแล้วก็เข้าโบสถ์ในวันที่ลูกชายเขา จบภาคเรียน ก็ไปเข้าโบสถ์ก็เลย ก็เข้าโบสถ์ก็ตามปกติเขาก็ ไปกับคุณนก ทำตัวเป็น สามีอะไรเงี้ย ไปกันแบบครอบครัว สามีภรรยา เข้าไปทำพิธีที่โบสถ์ หลังจากกลับมา วันที่สิบก็ คุณนกก็ย้าย อันนี้เอาทิ้งไว้ตรงนี้แค่นี้นะคะ หลังจากเข้าโบสถ์อะไรเสร็จก็ คือเป็นวันที่เก้าเป็นวันสุดท้ายสุดท้ายของภาคเรียนก็ไปเข้าโบสถ์ทำตามปกติของ บิดามารดาว่างั้นเถอะ นี่จะเล่าถึงเรื่องที่ว่า คุณ เมื่อเมื่อเมื่อวางสายแล้วใช่ไหมคะ ติดต่อกับทางทางศูนย์เสร็จศูนย์ก็ติดต่อกับทางตัวตำรวจ คุณนกก็มารอรออยู่ที่ รอรออยู่ที่บ้าน เข้าไปในบ้านละหลังจากที่ว่าโทรคุยกันข้างนอกนะ มันมารอ มารอ คุณ คุณตำรวจเขาก็มา มาเขาก็โทรหา โทรหาคุณนก คุณนกรับสายเขาก็ถามบอกว่า ผมใกล้จะมาถึงแล้วนะอะไรเงี้ยคุณตำรวจเขาก็บอกว่าผมใกล้จะมาถึงแล้ว ให้คุณออกมายืนรอให้คุณนกออกไปยืนรอที่หน้าบ้านเขาจะได้รู้ว่าเออ คุณนกอยู่หลังไหน ทั้งทั้งที่เขาก็รู้อยู่นะคะว่าเพราะพวกพวกนี้เขาเก่งอยู่เลยใช่ไหมคะก็เพราะบ้านเลขที่อะไรก็ search ได้อยู่แล้วล่ะว่าคุณนกอยู่ที่นี่ที่นี่เพราะว่าหลังจากที่คุณนกบินมาจากเมืองไทยมาสู่ประเทศสวีเดน ไอ ข้อมูลของประเทศสวีเดนเขาก็มีอยู่แล้วล่ะ ข้อมูลเนี่ย ที่เขาเก็บประวัติของคุณนกอะเขาก็รู้แล้วล่ะว่าคุณนกอะ อยู่กับ อดีตสามีบ้านหลังนี้หลังนี้ใช่ไหมคะแต่คุณตำรวจเขาก็เพื่อความมั่นใจ เขาก็ให้คุณนกไปยืนรอไปยืนรออยู่ที่หน้าบ้านขณะที่คุณนกคุยกับคุยกับตำรวจอะ คุณอดีตสามีเขายังไม่รู้นั่นเลยนะคะว่าคุณนกคุยกับตำรวจคุณอดีตสามีเขาคิดว่าคุณนกคุยกับเพื่อนคิดว่าเพื่อน แต่เขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหนว่างั้นเถอะแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจเขาคิดว่าเป็นเพื่อน เขาคิดว่าเพื่อนน่ะกำลังจะมารับคุณนกเพราะว่า กระเป๋ากระเป๋าเสื้อผ้าของคุณนกอะ อดีตสามีเขา ขนออกมาไว้ข้างนอกแล้วคือเขาไล่เราแล้วเขาไม่ให้เราอยู่แล้วใช่ไหมคะอืม แต่คุณนกก็ไม่ได้บอกกันนะคะว่านี่นี่นี่คุยสายกับตำรวจนะ <laughs> เขาก็คิดว่าคุณนกคุยกับเพื่อนเขาก็ เขาก็บอกให้คุณนกไปยืนรอเลยไปยืนรออยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยเพื่อนของเธอเขาจะได้รู้ เขาจะได้รู้ว่าเธออยู่บ้านหลังไหนอะไรเงี้ยทั้งที่มันอยู่มีอยู่หลังเดียว <laughs> เขาบอกว่าเขาใกล้มันจะถึงแล้วคุณนกก็ เดินออกก็เลยพาลูกเดินออกมา ก็ยืนยืนรออยู่ประมาณห้านาที ก็เป็นรถตำรวจมาเลยค่ะ เอ่อเป็นรถตำรวจที่ ติดไอ้ ภาษาไทยคุณนกจะพูดยังไง ไซเรนเนาะ เอาไม่พูดดีกว่าเป็นภาษาไทย ก็มาเลยพอมา คุณสามีเขาเขาอยู่ในบ้านเนาะ เขาเขามองเขามองเห็นเขารีบออกมาเลยเขาก็ตกใจมากเลย ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเพื่อนใช่ไหมคะ พอเขาเห็นรถตำรวจมาเขาก็รีบออกมาเลยแต่พวกนี้เขาเก่งพวกนี้เขา จิตวิทยาเขาสูงเขาก็ ถึงเขาจะตกใจแต่เขาทำเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ ตำรวจก็มา มาเขาก็แวะมา แวะมาจอดหน้าบ้านมีตำรวจมาสองคน มี ตำรวจ ผู้ชายแล้วตำรวจผู้หญิงสองคน พอเขาจอดเสร็จปุ๊บ ตำตำรวจที่เป็น เป็น ผู้หญิง ผู้หญิง ตรงดิ่งตรงดิ่งไปหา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 อดีตแฟนอดีตสามีเลยนะคะและตำรวจอีกท่านหนึ่งก็จะยืนอยู่ คุณนกก็ยืนอยู่กับลูกใช่ไหมคะคือตำรวจก็มาสอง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 ท่านใช่ไหมคะสองนายตำรวจสองนาย อีก อีกนายหนึ่งจะยืนประกบคุณนกอีกนายหนึ่งเขาจะตรงไปหาแฟนเลยเขาก็ไปคุยคุยอะไรคุณนกก็ไม่รู้เนาะแต่อีกคนก็สอบถามว่าเกิดเหตุอะไรเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คุณนกก็เลยเล่าบอกว่า คุณนกก็เล่าทั้งน้ำตาตอนนั้นมันกั้นไม่อยู่จริงๆขอโทษนะคะ มันกั้นไม่อยู่เนาะ น้ำตามันไหลพูดไปน้ำตาไหลไป ความทุกข์ที่เกินทนว่างั้นเถอะ เขาก็ถามว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคุณนกก็บอกว่าอยากขาดกับสามีแล้วไม่ไม่อาจที่จะอยู่ที่นี่ได้แล้ว เสื้อผ้าของฉันก็เขาก็เขาก็ขนเสื้อผ้าของฉันไปข้างนอกแล้วอะไรเงี้ยคุณนกก็พูดอย่างนี้เนาะ บอกว่าฉันไม่สามารถที่อยู่อยู่ได้ฉัน ฉัน ฉันต้องไปจากที่นี่อะไรเงี้ย คุณนกก็บอกเขา ตำรวจนั้นก็เลย นำนำอดีตสามีของคุณนกมาคุยกันเลย คุยกัน เขาก็ถามคุณนกน้องบอกว่า คุณนกอะไม่อยู่แล้วคุณนกจะไปอยู่ที่ไหนคุณนกก็เลยบอกว่า คุณนกจะไปอยู่ซานวิเก้น จะไปอยู่ซานวิเก้นเพราะว่า ฉัน ฉันมีเพื่อนอยู่ที่นั่นฉันอยากจะกลับไปอยู่ที่ซานวิเก้นเพราะฉันเคยอยู่ที่นั่นและฉันเคยเรียนหนังสือฉันมีเพื่อนเพื่อนอยู่ที่นั่น คุณนกก็บอกคุณตำรวจอย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณตำรวจเขาก็ ก็ ก็เลยไปคุยกับคุณอดีตสามีบอกว่าเออ เมื่อเมื่อ เมื่อเขาไม่อยู่ ว่าว่าคุณนกไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ คุณนกไม่มีรถอ่ะคุณนก ลืมลืมเล่าสู่กันฟังคุณนกก็คุยกับคุณตำรวจว่าคุณนกไม่มีรถนะ ถ้าคุณนกย้ายไปเนี่ย คุณนกไม่มีรถเลยอะไรเงี้ยแล้วคุณนกไม่รู้ว่าคุณนกจะไปยังไงเพราะคุณนกมีเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณตำรวจเขาก็เลยพูดกับอดีตสามีบอกว่า เมื่อคุณนกไม่อยู่ไม่ ต้องกลับไปอยู่ซานวิเก้นใช่ไหมคะ ก็ เขาคุณตำรวจก็เลยบอกให้คุณอดีตสามีต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเขา เป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วทางตำรวจเขาก็รู้ด้วยว่ามันเป็นหน้าที่ของของสามีใช่ไหมคะ ต้อง ต้องไปส่งเราอยู่แล้วคุณสามีเขาก็รับปากว่าเออ แล้วเขาก็ จะไปส่งคุณนกเมื่อคุณนกมีเจตนาที่ว่า จะไปอยู่ซานวิเก้นเขาก็จะ เขาก็จะ พาคุณนกไปไปส่งส่งให้ถึงจุดหมายปลายทาง แต่ตอนนั้นคุณนกยังไม่รู้เลยนะคะว่าคุณนกจะอยากจะกลับไปซานวิเก้นคุณนกจะไปอยู่ยังไงอะไรเงี้ยคุณนกยังไม่ได้เตรียมแผนการตอนนั้น เมื่อคุยกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตำรวจเขาก็เขาก็กลับไปแต่เขาก็พูดบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้ ให้ ให้คุณนก โทรติดต่อเขาได้แต่จริงๆแล้วตำรวจก็พูดมากกว่านี้เขาสอบถามคุณนกอะ สอบถามคุณนกมากกว่านี้แต่ว่าคุณนกไม่สามารถที่จะพูดออก ออก ออกช่อง YouTube ได้ คุณนกต้อง save ช่อง YouTube แล้วก็ save ตัวของนกของคุณนกด้วยนะคะจริงๆแล้วก็สอบถามมากกว่านี้แต่คุณนกก็ แต่คุณนกก็ตอบเข้าไปแต่ว่า คือคือ พูดความจริงไปไม่หมดนะคะจริงๆความจริงมันเยอะแต่ว่า เรา เราไม่สั คือเขาสอบถามคุณนกก็ตอบไป ตอบไปแต่คุณนกไม่สามารถที่จะพูดออกช่อง YouTube ได้ต้องขอโทษนะคะ หลังจากที่ตำรวจเขากลับไปเลยใช่ไหมคะ คุณนกก็ยังไม่รู้ว่าคุณนกจะ ไปอยู่ซานวีเก้นแต่คุณนกยังไม่รู้ว่าคุณนกจะไปอยู่ที่ไหน พอดีอ่าคุณนกอ่ะ มีอ่า มีเบอร์โทรของน้องคนหนึ่ง เขาก็เพิ่งจะบินบินจากเมืองไทยมาอยู่กับ กับกับแฟนของเขาเออเขาเล่าเขาเขาเล่านิดนึงเท้าความนิดนึงน้องคนนี้ จริงๆแล้วอ่ะ ก่อนที่เขาจะบินมาจากมามาอยู่ที่ประเทศสวีเดนนี่นะคะเขาก็ รู้จักกับคุณนกมาก่อนคือเขาอยู่ที่เมืองไทย อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ เขาก็ติดต่อกับแฟนของเขาแฟนของเขาก็เป็นเพื่อนของของอดีตสามีเนี่ยค่ะ เป็นผู้ชายสวีเดนเขาก็ติดต่อกันแต่ตอนนี้น้องคนนี้เขาเขาก็จะบินมาสวีเดนแต่เขายังไม่มีความมั่นใจใช่ไหมคะ แฟนของเขาอะค่ะเพื่อนของเพื่อนของอดีตสามีของคุณนกนี่ค่ะ เขาก็เลยมาหาคุณนกแล้วก็ให้คุณนกอะ ช่วยคุยช่วยคุยกับน้องคนนี้เพื่อให้น้องคนนี้เขามั่นใจเกิดความมั่นใจ จะได้ตัดสินใจบินมาว่างั้นเถอะคุณนกก็เลยเป็นสื่อคุยให้ คุยให้กับน้องคนนี้ ก็เราก็เลยรู้จักกันก่อนที่เขาจะบินมา อืมพอพอเขาบินมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เกิดปัญหากันเขาก็เลยแยกทางกัน แยกทางกันกับอ่า กับ แฟนของเขาอะค่ะ พอดี พอก็เกิดปัญหาอะไรอะ เขาก็ไว้เนื้อเชื่อใจคุณนกใช่ไหมคะเขาก็โทรมาปรึกษาอะไรคุณนกเงี้ย แล้วก็เลยมีวิโทรคุณนกก็เลย คุณนกก็เลยมีเบอร์โทรของน้องคนนี้พอพอน้องคนนี้เขา แยกแยกทางกับแฟนเขาใช่ไหมคะน้องคนนี้เขาก็เลยออกมา ออกมาแยกแยกมาอยู่ส่วนตัวมาอยู่อพาร์ตเมนต์ส่วนตัวคุณนกก็เลยโทรไปหาเขา บอกว่าเออ โทรไปหาน้องสมมติชื่อน้องปันปันก็แล้วกันก็เลยบอกว่าเล่าให้น้องปันปันฟังบอกว่า ตอนนี้ พี่นก หย่าแล้วนะ เสื้อผ้าก็ถูกขนออกมาไว้ข้างนอกแล้วเขาไล่แล้วเขาไม่ยอมให้เราอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เล่าให้ฟังเนาะเล่าให้ฟังเล่าหมดแล้วว่า เขาซื้อบ้านแล้วเขาบังคับให้หย่าไม่มีสิทธิ์ในบ้าน แล้วก็หลอกให้เซ็นใบหย่าด้วย คือตอนนี้เขาก็ ไล่เราแล้วไล่เราออกจากบ้านแล้ว บอกว่าตอนนี้คุณนกก็ไม่มีที่อยู่ ขอไปขออาศัย ไปได้ไหมอย่างเงี้ย ขออาศัยได้ไหมบอกว่า ก็ ก็คุยกับน้องแล้วน้องบอกโอเคไม่เป็นไรก็ให้คุณนกไปอยู่ บอกคุณนกบอกว่าตอนนี้ ยังยังไม่ย้ายไปนะก็ ก็รอให้ลูกจบก่อน อ่ะลูกจะเข้าโบสถ์วันที่เก้าเออนั่นแหละ บอกลูกลูกชายจะเข้าโบสถ์วันที่เก้า อ่า ถ้าหลังจากเข้าโบสถ์เสร็จแล้วก็ ก็จะ ก็จะ ย้ายไปอยู่แต่คุณนกก็บอกเขาว่ายังไม่รู้วันไหนว่า ไม่รู้ว่าอดีตสามีเขาจะไปส่งวันไหนเนาะอืมก็คุยกับน้องก็ตกลงกันละ น้องก็บอกว่าเออ ก็ตกลงคุยกัน หลังจากนั้นก็ ก็ รอเวลา รอเวลาที่ จนลูกเข้าโบสถ์อย่างที่คุณนกบอกค่ะ จน จนลูกเข้าโบสถ์วันที่เก้า แล้ว วันที่สิบ ก็คือวันที่คุณนกย้าย คือคุณอดีตสามีเขาก็ ตกลง พาคุณนก ย้ายวันที่สิบ สิบพฤษภา พาลูกเข้าโบสถ์วันที่วันที่เก้าพฤษภา แล้วคุณนกก็บอกว่าคุณนกไม่อยู่แล้วคือไม่สามารถที่จะอยู่ได้ มัน คือ ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ต้องการเห็นหน้าอดีตสามี คือเรารู้สึกเราเราเกลียดเขาแล้วค่ะ เกลียดเขามากที่ว่า เขาใจร้ายมากอะค่ะ ใจร้ายมาก เขาไม่เคยคิดถึงว่าเออ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนาะ มาตั้งหลายปีอะ หลายปีนะคะตั้งแต่อยู่เมืองไทยเนาะ อยู่เมืองไทยอยู่ด้วยกันก็หลายปีที่เมืองไทยแล้วมาอยู่ที่นี่ก็หลายปี คือ คือเขาไม่เอาเราแล้วอะ คือ โอ้ยใจร้ายมาก คือเขา ไม่เอาเราแล้วงั้นเถอะเพราะว่า เขาติดผู้หญิงไทยแล้วเนาะเว็บไซต์นี่แหละเว็บไซต์หาคู่ ก็เลยตกลงย้ายวันที่สิบ ถามว่าสะเทือนใจไหมตอนนั้น รักไหมคือ มันไม่มีความรักแล้ว แต่ ความเสียใจมันย่อมมีอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีเนาะ ความผูกพันน่ะ มันก็สะเทือนใจ เสียใจเศร้าใจ แต่ก็ ต้อง ต้อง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 แยกต้องต้องออกมาจากชีวิตของเขา เพราะว่าเขาไม่ต้องการแล้วเนาะ วันนั้นเขาก็มาส่งเรา วันที่สิบ ก็ พามาส่งถึง ซันวิเกน จุดหมายปลายทางคือซันวิเกนเนาะ ในวันที่เขามาส่งคุณนกเนี่ยคุณนกจำได้ เป็นวันฝนตก เป็นวันฝนตก พอมาถึงเนาะมาถึงเลกันเฮดของน้องเขา เขาก็ช่วยคุณนกยกของอะค่ะของมันอยู่ท้ายรถใช่ไหมคะ คุณ ทุกท่านทราบไหมคะว่าเขาทำยังไง คุณอดีตคุณอดีตสามี เขาช่วยคุณนกขนของขนกระเป๋าอะค่ะ เขาจับกระเป๋าของคุณนกอะ คุณนกบอกเลยใช่ไหมคะว่าฝนตก ฝนตกแล้วก็พื้นมันก็เปียกเนาะ พื้นมันก็เปียก เขาก็จับของของของคุณนกอะค่ะ แทนแทนที่เขาจะ แทนที่เขาจะจับแล้วเอามาวางไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะคะ เขาจับแล้วเขาก็โยนเลยค่ะ รู้สึกจะมีมันมีทั้งหมด สี่เนาะกับเป็นกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเดินทางที่ ที่คุณนกใช้การเดินทาง เดินทางจากสวีเดนแล้วก็ มาเมืองไทย แล้วก็จากเมืองไทยมาสวีเดนเรามีกระเป๋าใช่ไหมคะ คุณนกก็มีอยู่สองใบเขาก็จับกระเป๋าของคุณนกก็เหวี่ยงเลยค่ะ จับกระเป๋าของคุณนกเหวี่ยงเลยอ่ะ เหวี่ยงลงลงจากรถอะค่ะ แล้วก็ถุงปุ๋ย <laughs> อีกสองใบ เหวี่ยงลงเลยอ่ะ คุณนกก็น้ำตาร่วงเลยอ่ะ จริงๆแล้วเนาะโอ้โหพูดแล้วเขาทุกคนฟังแล้วคงจะว่าเขาใจร้ายเนาะ เขาใจร้ายจริงๆอ่ะ คนเราอ่ะ น่าจะจากกันด้วยดีเนาะ แต่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น ก็จับของก็เหวี่ยงลงมา แล้วฝนมันก็ตกเนาะ <laughs> พื้นมันก็แฉะ พอเหวี่ยงมากระเป๋ามันก็กลิ้งเนาะมันก็เปื้อนนะคุณเปื้อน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 โคลนอ่ะ มันก็เปื้อนไม่เยอะแต่มันก็เปื้อน คือ เขาเขาไม่น่าทำเลยเนาะ ถ้าจะจากกันก็ จากกัน ด้วยดีอ่ะพูดภาษาไทย จากกันด้วยดีไม่น่าจะทำ ไม่น่าจะทำขนาดนี้เขาก็เหวี่ยงลงมา แล้วก็กระเป๋ามันก็ค่อนข้างหนักเนาะ พอเหวี่ยงลงมาเสร็จ เขาก็เข้ามาสวมกอดแล้วเขาก็รีบออกไปเลย แทนที่เขาจะช่วยคุณนกขนเข้าไป เข้าไปในเลเกนเฮดหน่อยเพราะว่า ของมันหนักเนาะ คือเขาไม่สนใจแล้วก็ทิ้งไปตรงนั้นแหละค่ะทิ้งเสร็จเขาก็ขับรถออกไปเลย คุณนกกับลูกอ่ะก็ช่วยกันหามเพราะของมันค่อนข้างที่จะหนักใช่ไหมถุงปุ๋ยอ่ะ หามออกไปฝนก็ตก แล้วก็ถุงปุ๋ยก็เปื้อน <laughs> กระเป๋าก็เปื้อน พูดถึงตอนนั้นอะชีวิตทุลักทุเลมากเลยอะ ลูกชายก็ช่วยช่วยขนกันไป แล้วก็ พอดี ไอ้ น้องอะปันปันน่ะเขาก็เอากุญแจซ่อนไว้ เราก็รู้อยู่ตัวตัวเขาไม่อยู่นะคะตัวเขาตอนที่คุณนกไปนะตัวเขาเราโทรคุยกันแล้วตัวเขา ไปงานแต่งงานแต่งเพื่อนของผู้หญิงไทยผู้หญิงไทยก็แต่งงานเขาก็เลยไปอีกเมืองหนึ่ง เขาก็ไม่ได้อยู่บ้านหรอกแต่เขาก็ เราก็โทรคุยกันว่าเขาเอาเอากุญแจแอบไปตรงไหนอะไรเงี้ยคุณนกก็ คุณนกก็เลยเข้าไป เข้าไป โอเค มีกุญแจเข้าเข้า lägenhet ว่างั้นเถอะ เข้าอพาร์ตเมนต์ถ้าพูด lägenhet เดี๋ยวไม่เข้าใจภาษาสวีเดนอพาร์ตเมนต์ก็แล้วกันสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกทุกท่านเมื่อเข้ามาฟัง แล้วคลิปของคุณนกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคุณนกนะคะ อืม อย่าลืมนะคะ คลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมากๆนะคะ เรามีนัดกันนะคะ คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ